ครับ ของเล่นเด็กฉีดน้ำยืนฉี่ อันนี้คลาสสิกมากๆนะฮะ เพราะว่าเด็กๆหลายคนจะได้เล่นเพราะเป็นงานที่หาซื้อกันง่ายสมัยก่อน จริงๆเมื่อหลายปีก่อนผมเคยเจอวางขายเป็นลังเลยนะ ตัวละไม่กี่บาท แต่หลายปีมาแล้ว แต่ก็ไม่ได้ซื้อไว้ ตอนนั้นรู้สึกไม่ได้เล่นทางของเล่นนะฮะ แต่ตอนนี้รู้สึกเสียดาย นี่ฮะ เดี๋ยวโฟกัสก่อนนะฮะ ก็จะเติมน้ำตรงจุดนี้ แล้วน้ำจะเป็นงานไชน่าเก่าก็จริงฮะ แต่ว่าคลาสสิก ของเล่นที่หลายๆคนผ่านผ่านมือมาฮะ ก็ดึงลงมาก็จะฉี่ป๊อป เนี่ยประมาณนี้ฮะ ก็จะฉีดน้ำฉี่ ได้งานกล่องผมเคยได้มาเยอะแล้วฮะ ขายไปก็เยอะแล้ว แต่ชุดนี้ได้งานกล่องก็คือก็คงว่าต้องเก็บไว้ก่อน เนี่ยฮะ กล่องก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ตัวกล่องนะฮะ ด้านนี้จะเหมือนกัน ไม่อยากอ่านภาษาอังกฤษกลัวผิด โอเคนะครับ เด็กยืนฉี่